ضاقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
สิบ วิธีเพิ่มพูนริสกีที่พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจมุสลิมต้องฟัง การทำธุรกิจการค้าเป็นสิ่งที่อิสลามส่งเสริม ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็เป็นพ่อค้า และในฐานะที่มุสลิมคือผู้ที่ปฏิบัติตามอัลกุรอานและสุนนะนบีอย่างเคร่งครัด การค้าขายและการทำธุรกิจของมุสลิมจึงแตกต่างจากบุคคลทั่วไปเพราะมุสลิมตระหนักดีว่ากำไรจากการค้าขายจะมากหรือน้อยย่อมมาจากริสกีที่อัลลอฮฺประทานให้ ไม่ใช่ว่ามาจากความสามารถของตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่คือ สิบ วิธีเพิ่มพูนริสกีที่พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจมุสลิมควรฟัง มีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง การขออภัยโทษจากอัลลอฮฺและเตาบะห์ขอลุกโทษต่อพระองค์จากบาปกรรมต่างๆ อัลลอฮฺได้กล่าวเกี่ยวกับท่านนบีฮูดอะลัยฮิสสลามไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์ฮูดอายะที่ห้าสิบสองความว่าและโอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ย จงขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของพวกท่าน และจงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ พระองค์จะทรงส่งเมฆฝนมาเหนือพวกท่านให้หลั่งน้ำฝนลงมาอย่างมากมาย และจะทรงเพิ่มพลังเป็นทวีคูณให้แก่พวกท่าน และพวกท่านอย่าผินหลังให้แก่พระองค์ในสภาพของผู้กระทำผิด ข้อสอง มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์หลีกเลี่ยงและหลีกห่างจากสิ่งที่เป็นบาป อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัตตอลักอายะที่ สองถึงสาม ว่า และผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงหาทางออกให้แก่เขา และจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขาโดยที่เขาไม่ได้คาดคิด ข้อที่สาม ออกไปทำงานแสวงหาปัจจัยยังชีพตั้งแต่เช้าตรู่ควรรีบออกทำงานและแสวงหาปัจจัยยังชีพตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยขอดุอาไว้ว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์ทรงโปรดประทานความจำเริญแก่ประชาชาติของฉันในเวลาเช้าตรู่ของพวกเขาด้วยเถิด ข้อที่สี่ มอบหมายภารกิจต่างๆให้อยู่ภายใต้การดูแลของอัลลอฮ์ ท่าน Umar_Nawa บินอัลคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ถ้าหากพวกเจ้าไม่ได้มอบหมายกิจการต่างๆของพวกเจ้าแด่อัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้ว แน่นอนพระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า เสมือนกับที่พระองค์ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่นก โดยที่มันบินออกไปในยามเช้า โดยท้องที่ว่างเปล่า และบินกลับมาในตอนเย็นโดยท้องที่อิ่มเอม หมายความว่าจิตใจต้องเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และมอบหมายกิจการต่างๆให้อยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น พร้อมๆกับการที่เราออกไปแสวงหาริสกีด้วย ข้อที่ห้า อุทิศเวลาเพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พระผู้อภิบาลทรงสูงส่งของพวกเจ้าได้ตรัสว่า โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย เจ้าจงอุทิศเวลาเพื่อทำอิบาดะห์ต่อฉัน และฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเต็มไปด้วยความร่ำรวย วงเล็บรู้สึกพอ และทำให้มือของสู่เจ้าเต็มไปด้วยปัจจัยยังชีพ โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย จงอย่าได้ออกห่างจากฉัน มิเช่นนั้นฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเต็มไปด้วยความยากจน และมือของเจ้าเต็มไปด้วยการงานหมายความว่าในขณะที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จิตใจต้องนิ่งไม่วอกแวกไปคิดถึงสิ่งอื่นต้องมีสมาธิรำลึกถึงอัลลอฮ์และต้องนอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์เท่านั้น ข้อที่หก ทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์อย่างต่อเนื่องท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจงกระทำระหว่างฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างต่อเนื่องเพราะแท้จริงแล้วทั้งสองสิ่งนั้นจะช่วยสลัดความยากจนและบาปกรรมออกไปเสมือนกับที่เครื่องสูบลมของช่างตีเหล็กช่วยสลัดตะกอนออกจากแร่เหล็กทองและเงินและสำหรับฮัจญ์ที่มับรูกที่จะถูกตอบรับโดยอัลลอฮ์ไม่มีการตอบแทนใดที่คู่ควรนอกจากสวนสวรรค์ ข้อที่เจ็ดใช้จ่ายแก่ผู้ที่อุทิศเวลาเพื่อศึกษาหาความรู้ศาสนารายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่าได้มีพี่น้องสองคนในสมัยของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งคนหนึ่งไม่ได้ทำงานแต่จะไปหาท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อศึกษาศาสนาและอีกคนหนึ่งจะออกไปทำงานดังนั้นคนที่ออกไปทำงานจึงร้องเรียนต่อท่านนบีเกี่ยวกับพี่น้องของเขาว่าเอาเปรียบเขาท่านนบีจึงได้กล่าวแก่เขาว่าบางทีท่านอาจได้รับการประทานริสกีโดยผ่านกิจการของเขาก็ได้บันทึกโดยติรมิซี ข้อที่แปดเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติมีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่าฉันได้ฟังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดพอใจที่จะให้ริสกีของเขาแผ่กว้างและเพิ่มพูนหรือพอใจที่จะให้ร่องรอยแห่งผลจากความดีของเขาถูกบันทึกไว้เขาก็จะถูกเชื่อมความสัมพันธ์กับเครือญาติของเขาการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติก็คือการพยายามหยิบยื่นความดีต่างๆที่สามารถจะกระทำได้ให้แก่เครือญาติพี่น้องและช่วยปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆพร้อมทั้งปฏิบัติดีต่อพวกเขาเหล่านั้น ข้อที่เก้าการให้เกียรติแก่คนอ่อนแอและทำดีต่อพวกเขามุสอับบินซะอัดกล่าวว่าซะอัดได้เห็นว่าตนมีความประเสริฐกว่าซอฮาบะห์ท่านอื่นๆที่อ่อนแอกว่าเพราะตนแข็งแรงกว่าเพราะฉะนั้นตนจึงควรได้รับการแบ่งปันทรัพย์สินที่ได้จากการทำสงครามมากกว่าพวกเขาท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานความช่วยเหลือแก่ประชาชาตินี้โดยผู้ที่อ่อนแอในหมู่พวกเขาโดยคำวิงวอนของพวกเขาการละหมาดของพวกเขาและความบริสุทธิ์ใจของพวกเขา ข้อที่สิบการอพยพในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อันนิสาอายะที่หนึ่งร้อยว่าและผู้ใดที่อพยพในหนทางของอัลลอฮ์เขาก็จะพบว่าในพื้นดินนี้มีสถานที่หลบภัยมากมายและกว้างไกลและผู้ใดที่ออกจากบ้านของเขาในฐานะผู้อพยพไปยังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และความตายก็มาถึงเขาแน่นอนรางวัลของเขานั้นย่อมปรากฏอยู่ที่ณอัลลอฮ์และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยโทษและผู้ทรงเมตตา ถึงพี่น้องที่ผ่านมาฟัง หากชอบบทความที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้นะครับ